หมาป่าอยู่ใกล้ๆเรานะ
นะครับ
โลกของของ โลกของซูเปอร์ฮีโร่กับ กับโลกของของของหมาป่า
อืม
แสดงว่าเราเราต้องไปที่เครื่องบิน
อ๋อ
เข้าเข้าไปเครื่องบินแล้วก็จากนั้น
ครับ
เราเราต้องไปไปไปทำร้ายหมาป่า
อืม
แล้วก็หมาป่าจะจะ จะทำทำทำร้ายจะทำร้ายเราเราไม่ได้ เราเราต้องควบคุมตัวเองในเครื่องบิน
อ๋อ อ๋อควบคุม ควบคุมเครื่องบินเหรอครับ
แล้วก็เราเราเราต้องผ่าน้ำแล้วก็จากนั้น ไปไปไปถึง ไปไปไปถึงฝั่งบนตึกแล้วแล้วก็หมาป่าจะปีนขึ้นมาไม่ได้นะ
อืม อืมครับถ้าเราอยู่ที่สูงหมาป่าก็ปีนขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
แต่ แสดงว่าเราเราเราต้องไปเราเราต้องไปบ้านบ้านเหล็กตรงนี้
อืม
ใกล้ใกล้ใกล้น้ำ
ครับ